ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถที่ 32 นะครับ กำลังจะ ลอดสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ อันนี้เราจะเห็นขบวนมาแล้วนะครับนำขบวนโดยฮิตาชิแน่นอนนะครับ นัมเบอร์อะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถที่ 32 ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางกรุงเทพนะครับ ลอดสะพานยกระดับมาแล้วนะครับ ทำขบวนโดยฮิตาชิ 4522 นะครับ ตอนนี้นะครับด่วนพิเศษทักษิณารัถที่ 32 นะครับ จอดขบวนนะครับ เพื่อรอให้ นะครับที่ชุมทางหนองปลาดุก นี่นะครับ ไปแล้วนะครับสำหรับด่วนพิเศษทักษิณารัถที่ 32 ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ไปทางกรุงเทพนะครับ